เพลงรักมานับร้อยคำ อาจจะโดนใจ แต่ก็มีความหมายไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น
กูเดินมาได้แล้วนะ
ถ้าเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน
คิว ให้มันเป็นเพลงทุกคนครับ
เสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
คนดูก็ดูนิ่งๆไปเลยนะเจออะไรอย่างเงี้ย โอเคขึ้นรถ
ความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย
แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ เมื่อทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลงทุกคน
ที่ที่ เสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน ดังที่ความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีวัน
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ
ฉันมีปลายทาง คนมีความรักช่วยกันร้อง ร้องพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม
ทางเดินให้เราเดินเคียงกันมีเสียงของเธอกับฉัน ทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอ
เธอ เธอบอกว่าเพลงนี้ มึงอย่ามองกูแบบนั้น
มึงเริ่มก่อน
ก็มึงตาหวาน ขนาดนี้ กูเคลิ้มแน่นอน
พอก่อนไหม
พอได้แล้ว
เดี๋ยวคนดูเขาจะด่า
คนดูด่าแค่ไหน ก็ไม่น่ากลัว เท่าเราคิดจริง จบละเธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม เออไม่ได้แมนๆหน่อยท่าแบบนี้นะ เอามึงมาแกล้งแท้ๆนะครับ
ไม่เป็นไรกูได้เงินนะครับ พูดเล่น พูดเล่นนะครับพูดเล่นโอกาสหน้าก็เรียกใช้ได้ยินดี
ได้ได้ได้ โอกาสหน้าครับ เออเล่นไปก็ขนลุกไปนะ
ครับ เงินเลย
โอเค เดี๋ยวคิวต้องไปเล่นต่อ
ต้องกลับเข้าไปในตู้นะตามตามตาม
อาทิตย์หน้า คือคิวมาจากอนาคตเมื่อกี้เล่นมุกไม่มีใครขำเลยนะครับตอนที่มีเสียงแบบว่าคิวมาจากอนาคตมาสู่วันนี้อะไรเงี้ยผมเตรียมการนานมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องส่งคิวกลับไปยังอาทิตย์หน้า
โอเค
เพราะว่าคิวมีงานอาทิตย์หน้านะครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่อง time machine ครับ ขอหมวกนะครับขอหมวกนะครับ
คือกูจะบอกว่า
เนื่องจากเครื่อง time machine ของเรา
ไอ้ไอ้หน้ากากเนี่ย
จะ
ร้อนชิบหายเลยข้างใน
เอามึงใส่มันจะได้จบจบ
แล้วแล้วก็มีกลิ่นด้วย
ไม่ต้องบ่น ไม่สามารถทำงานได้ถ้าไม่ได้คลื่นเสียงอันมหาศาลจากท่านผู้ชมให้คิววงทัวร์ครับ ไปยังอนาคตครับคิวบ๊ายบาย เออนั่นแหละเปิดประตูหลังนั่นแหละออกมาเลย เออเดินลงบันไดดีๆนะมึง คิววงฟลัวครับ